กลางนะครับโอ้ยแอนเลยนะครับรถตุ๊กๆนะครับแอนอย่างนี้เลยนะครับเออ นะครับ อาคุกไม่หลอกหลอนจำเลยนะครับแต่ภาพน้องชมพู่หลอนจำเลยแทนคุกจริงๆนะครับภาพน่าจะหลอนนะครับนะทุกวันนี้นะครับจำเลยมันก็คงจะ มันไม่สู้อะนะครับมันไม่สู้แล้วอย่างคดีป่าไม้มันก็ไม่สู้แล้วนะ นะ นะครับเพราะว่าถ้าสู้ไปนะสามศาลมันยิ่งโดนหนักนะ โดนเต็มเลยนะครับ นะ <coughs> นะครับก็ภาพมันประจักษ์พยานขนาดนั้นนะ นะครับเอ่อที่เขาเอาไปฟ้องกันเนี่ยนะครับ ที่เขาไปฟ้องเนี่ยมันมีภาพตัดต้นไม้ด้วยนะครับ นะมันมีภาพตัดต้นไม้อย่างนี้นะครับลุงมงคลว่ามันประกันยาก นะครับมันไม่ใช่รูปถ่ายนะครับ อันนี้มันเป็นภาพเห็นเห็นเลยนะครับ นะมันเป็นภาพเห็นเห็นเห็นจะจะเลยนะครับแล้วก็ดินถอยดำมาถมอ่ะนะครับแล้วจำเลยก็เป็นคนนะครับนั่งรถไถนะนะครับนั่งรถไถขับอ่ะนะครับเกตหน้าดินกับถมลงไปบุ้มบั้มบุ้มบั้มอย่างเงี้ย นะครับเห็นไหมล่ะ นะครับมันอุกอาจมากนะครับ ขนาดที่ตรงนี้มันติดถนนนะครับ เห็นไหมถ้าที่มันติดเขานะมันจะกินไปกี่หมื่นไร่ไม่รู้นะครับนะนะครับมันจะกินไปกี่เอเคอร์ไม่รู้นะครับอืมเราคุยกับ เอฟ ซี ต่างประเทศต้องพูดถึงเรื่องเอเคอร์นะครับนะเออมันจะกินไปกี่เอเคอร์ก็ไม่รู้กับแม่วิไลนะครับเออ นะครับจริงๆนะครับอันนี้ขนาดติดถนนนะ ชูชีนะครับสวัสดีค่ะแอดมินจ้านะครับลุงมงคลค่ะนะครับนะถ้าลุงมงคลเห็นนะโทนี่มาทางนี้นะครับเอาฟันปลอมให้หนูด้วยนะคะนะครับอุ้ยฟันปลอมทองคำค่ะนะครับวันก่อนจุ๊บนะทิมมี่โทนี่แป๊บเดียวนะครับนะเออนะครับไม่รู้รู้ตัวอีกทีนะครับนะหนูก็เอาฟันปลอมมาแปรงฟันนะครับมันเป็นฟันปลอมของทิมมี่นะครับของหนูสงสัยไปอยู่ปากทิมมี่แล้วค่ะช่วยตามให้หน่อยนะครับประกาศประกาศค่ะ หนูชอบเอโคนะครับเออนะครับอ่านะครับจริงๆนะครับ นะมันมันไม่ได้นะครับลุงมงคลเขาเรียกว่าประจักษ์พยานมันเห็นภาพอะนะครับมันเห็นภาพเป็นวิดีโอนะครับเหมือนกับตัดต้นไม้ข้างล่างเห็นไหมล่ะตอนนั้นอะใครนะครับชูชีไม่มีฟานาใช้แล้วนะครับว่าอ่านะครับชูชีชูชีนะครับคนไกลบ้านนะครับสงครามมาแล้ว อ่า นี่แหละครับเห็นไหม นะครับแล้วเรามานึกถึงเป็นวิดีโอแบบอะไรอะแบบของอ่ะอ่าของนะครับไอไอ โจ้ถุงดำอะนะครับไอโจ้ถุงดำนะครับเห็นไหมล่ะนะครับศาลยังให้ไม่ให้ประกันตัวเลยนะครับแต่ถ้าไม่มีวิดีโอนะครับจะบอกให้ นะครับถ้าไม่มีวิดีโอได้ประกันตัวนะครับนะ นะครับถ้าไม่มีวิดีโอนะเพราะมันไม่เห็นภาพไง นะครับเพราะมันไม่เห็นภาพนะครับเราจะไปเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆไม่ได้นะครับ คดีนี้เป็นคดีแรกและคดีเดียวของโลกนะครับ ที่การบุกรุกนะครับป่าสงวนแล้วก็มีวิดีโอด้วยนะ มีวิดีโอให้ดูด้วยนะครับแล้วก็เห็นคนตัดหมดนะครับ ใครที่อยู่บริเวณนั้นเห็นหมด นะครับเออ แบบมีความสุขกันนะนะครับแบบมีความสุขกัน นะครับถามว่าเขาพวกนั้นไม่รู้นะครับเนาะนะครับไม่รู้นะครับก็ มันไม่ได้นะครับ เออถ้าคุณไม่รู้คุณก็ต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านสินะครับว่าพื้นที่นี้เป็นของใครนะครับสรุปแล้วคุณไม่เคยไปถามใครเลยนะครับแล้วคุณจะมาออกว่าอ้างว่าคุณไม่รู้อย่างนี้นะครับเออเห็นไหมล่ะ ถ้าไปถามผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าเอ้ยทำไปเถอะนะครับเนาะมันไม่รู้ที่ของใครมึงอยากจะได้ก็ทำไปเถอะนะครับเออถ้าจะปลูกจะสร้างก็ต้องไปถามอบตนะครับอบตบอกว่าเออสร้างไปเถอะนะครับเออมึงอยากจะสร้างอะไรก็สร้างไปเถอะนี่เห็นไหมล่ะเออแล้วพอวันหลังมานะครับมีคดีขึ้นมาเนี่ยเราก็อ้างได้ เห็นไหมนะก็นี่เขาเรียกว่าอ้างได้นะครับ นั่นนะครับไปเว้นมานะครับลุงขานะครับไปเว้นนะคะลุงขานะครับดูลุงมงคลวันนี้แต่งตัวไม่หล่อเลยค่ะหนูตามหาฟันทองของหนูอยู่ค่ะนะครับนะขอบคุณมากนะครับชูชิสองพันนะครับนะลุงมงคลขาหนูจะขายพันเก้าค่ะนะครับว่าอ่า ยี่นะครับชูชินะครับลดเหลือพันเก้าแล้วนะครับ สวัสดีนะครับรวบยอดนะครับทุกท่านคนไกลบ้านนะครับพระแนงวาไลเตี้ยชราบ้านสวนยิวหนึ่งสี่หนึ่งสองนะครับนะ สารรูป YouTube นะครับอีกทั้งสองคนนะครับครับลุงมงคลเนี่ยที่ต้องการรับกรรมไปด้วยนะครับใช่นะครับสงสาร YouTube นะครับ นะมันต้องรับกรรมนะครับ มันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอ่ามันเห็นกับตาจะจะนะครับมันเห็นกับตาจะจะ